ตักออกครับเนี่ยมันจะได้สีอย่างนี้นะครับต้องให้ได้อย่างนี้ อันนี้กรอบนะครับ ทอดยังไงให้ไส้กรอกเรากรอบบานน่าทานอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวพ่อค้าพงลูกชิ้นปลา Channel จะมาสอนวิธีทอดให้นะครับ อันนี้เป็นไส้กรอกในตำนานนะครับ ที่เราทอดขึ้นมานะครับ กรอบนะครับสีสันสวยงามนะครับ พ่อค้าหน้าหวานพงลูกชิ้นปลา Channel สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับที่มารับชมคลิปครับ วันนี้ผมจะพามา สอนวิธีทอดไส้กรอกแดงในตำนานนะครับไส้กรอกไก่นะครับเป็นยี่ห้อแหลมทองนะครับ นี่ครับเป็นไส้กรอกที่เราเตรียมไว้นะครับ เราล้างเรียบร้อยแล้วก็ผ่าผ่าหัวนะครับผ่า นี่ครับ ผ่าเป็นสี่แฉกนะครับตรงกลางนะครับ เราล้างสะอาดนะครับก่อนก่อนทอดเราต้องล้างนะครับต้องล้างให้สะอาดครับ เตรียมไว้ครับเตรียมไว้ให้คลายความเย็นนะครับคลายความเย็น วิธีทอดนะครับก่อนที่จะทอดเราก็ไปดูที่หม้อเรานะครับ หม้อเราตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับสำหรับทอดไส้กรอกแดงนะครับ ผมจะปรับอุณหภูมิไว้เริ่มต้นนะครับที่หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ สำหรับวิธีทอดนะครับ น้ำมันก็ระดับ นี่ครับอยู่ที่ เกือบจะถึงไฮนะครับไฮก็คือสูงสุดครับก็เกือบจะถึงครับ ตอนนี้หม้อเราปรับไว้ร้อนแล้วนะครับร้อนแล้ว ปรับหม้อทุกครั้งปรับอุณหภูมิให้อุณหภูมิหม้อไฟฟ้าระดับ อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบให้ไฟสีส้มนี้ดับก่อนนะครับค่อยเอาลูกชิ้นปลาหรือว่าลูกชิ้น ไส้กรอกเราลงนะครับ นี่ครับเรามาชมกันครับ ลงไปครับลงไป ลงไปแล้วนะครับลงไปแล้วนะ เราก็ ดูนะครับดูไปเรื่อยๆครับดูไปเรื่อยๆนะครับ เราก็สังเกตที่ตัวลูกชิ้นเหมือนเดิมครับเราตั้งเวลาจับเวลาไม่ได้นะครับเราสังเกตที่ตัวลูกชิ้นนะครับ นี่ครับ เราก็รอลูกชิ้น ลอยครับลอยขึ้นมาลอยจาก ข้างล่างขึ้นมาครับเราไม่ต้องไปบังคับให้ลูกชิ้นนะครับ ไม่ต้องบังคับให้ลูกชิ้นขึ้นมานะครับให้เขาลอยโดนน้ำมันความร้อนซึมเข้าไปข้างในน้ำมันซึมไปข้างในเขาจะลอยขึ้นมาเองนะครับ ก็ใจเย็นๆนะครับทอดลูกชิ้นไส้กรอกเนี่ยไส้กรอกแดงในตำนานเราต้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆสำหรับใครที่ เพิ่งหัดทอดนะครับหัดทอดใหม่ๆก็มาดูได้นะครับ เราใช้หม้อไฟฟ้าในการทอดนะครับหม้อไฟฟ้า ขนาดหกลิตรนะครับหกลิตรนะครับ หกลิตรยังไงครับก็คือไปซื้อที่ ร้านหรือว่าที่ห้างสรรพสินค้าได้เลยนะครับ ตามช็อปตามร้านตามแผนกครับ ก็ซื้อมาได้เลยครับถามก็แค่บอกว่าขอหม้อทอดไฟฟ้าขนาดหกลิตรครับ หกลิตรก็คือยังไงคือใส่น้ำมันหกขวดครับหกขวดที่ขายตามท้องตลาดนี่แหละครับหกขวดก็หนึ่งลิตรนะครับก็ใส่หกขวดครับหกขวด นะครับเริ่ม ลูกชิ้นเราเริ่มมีปฏิกิริยากับ น้ำมันแล้วนะครับ นี่ครับเขาเริ่มจะลอยขึ้นมาแล้วครับ บางทีเราอาจจะเขย่าได้นะครับเขย่าเพราะบางทีเขาจะลอยขึ้นมาครับแต่เขาติดตะแกรงไงครับเขาติดตะแกรงเราก็ดูที่ฟองครับเนี่ย เราก็เขย่าครับเขย่าบางทีก็ติดตะแกรงทอดเลยครับ เราก็เขย่าครับเขย่าแต่อันไหนที่มันยังไม่ขึ้นมานะครับเราอย่าไปบังคับนะครับนี่ เราก็ดูครับดูเขย่าไปครับ นี่ครับขึ้นมาหมดแล้วใช่ไหมครับ เราก็รอให้เขา ลอยขึ้นมาพ้นจากน้ำมันนะครับนี่พ้นขึ้นมาอย่างนี้ก่อน ครับไอตัวที่ยังไม่พ้นเราก็อย่าเพิ่งไปคนนะครับ ขึ้นมาทุกตัวใช่ไหมครับเราคนไปนะครับโดยที่ใช้ไฟหนึ่งร้อยสามสิบอยู่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ คนไปครับคนไป ให้ลูกชิ้น โดนน้ำมันทุกด้านนะครับโดนน้ำมันทุกด้านนะครับนี่คนไปครับคนไป ใช้เวลาหน่อยนะครับต้องใช้เวลาใจเย็นๆครับใจเย็นถ้าอยากได้ลูกชิ้นสวย นะครับสวยพร้อมขายครับอันนี้ทอดขายนะครับทอดขายถ้าทอดทานจะทอดยังไงก็ได้นะครับจะกรอบไม่กรอบบานไม่บานทอดได้เลยนะครับไม่หั่นก็ได้นะครับไม่ต้องผ่าหัวก็ได้นะครับแต่สำหรับทอดขายผมแนะนำให้ผ่าหัวนะครับมันจะดูน่าทานน่าซื้อน่าขายนะครับ บานประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับ เราคิดว่ามันบานประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับบานประมาณนี้นะครับบานประมาณนี้ เราตักออกเลยนะครับตักออกอย่าให้บานมากนะครับ สำหรับผมไม่ให้บานมากนะครับวิธีทอดนะครับนี่ไม่ไม่บานรอบที่หนึ่งนะครับผมเอาเข้าออกรอบนี้คลิปนี้ผมจะเข้าออกแค่สองรอบนะครับคือรอบรอบเดียวนี่แหละครับรอบนี้คือรอบเดียวเลยครับ นี่ครับบานประมาณนี้นะครับ เราปรับอุณหภูมิไปเลยครับหนึ่งร้อยห้าสิบครับหมุนไปครับหนึ่งร้อยห้าสิบ ไม่ต้องรอให้ไฟสีส้มดับนะครับไม่ต้องรอให้ไฟสีส้มดับนะครับเอาลูกชิ้นลงเลยครับไม่ต้องรอให้สะเด็ดน้ำมันนะครับ ถ้าเราทิ้งไว้นานลูกชิ้นเราจะเป็นรอยย่นครับจะไม่สวยจะไม่น่าทานครับจะไม่น่าขายด้วยครับ นี่ครับลงไปครับ ลงไปเราก็คนไปครับพอลงไปลงคนได้เลยครับคนได้เลย คนได้เลยนะครับ ระหว่างที่คนไปลูกชิ้นเรามันจะบานออกเรื่อยๆครับเมื่อกี้ถ้าให้เราให้บานในช่วง อุณหภูมิหนึ่งร้อยสามสิบนะครับมันจะบานบานมากครับแล้วมันจะแตกครับมันจะไม่สวยครับมันจะแตกตัวใหญ่มากและทอดยากครับ แต่สำหรับใครทอดทอดหม้อกระทะก็ทอดให้บานๆได้เลยนะครับเพราะว่าพื้นที่ในการทอดเยอะครับ เราก็คนไปเรื่อยๆครับคนไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆนะครับ จนเรารู้สึกว่า ไส้กรอกนะครับไส้กรอกแดงเรามัน มันแข็งนะครับมันแข็งยังไงครับก็คือ ตะแกรงเรานี่ครับไปสัมผัสนะครับสัมผัส สัมผัส สัมผัสที่ตัวลูกชิ้นแล้วเรารู้สึกว่ามันแข็งมันจะกรอบแล้ว นะครับเดี๋ยวผมก็ดูไปเรื่อยๆนะครับดูไปเรื่อยๆช้าๆครับช้าๆผมจะทอดให้ดูจนแบบว่า จนครบทุกอย่าง โดยที่แบบว่าไม่ตัดออกนะครับไม่ตัดออกผมจะให้ดูครบเลยครับชิ้นครับกดลูกชิ้น คนไปครับ ไฟก็ยังไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อุณหภูมิยังไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบนะเพราะไฟสีส้มยังไม่ดับนะครับก็จะอาจจะไม่เห็นนะครับอาจจะไม่เห็นเพราะว่าไฟมันสว่างหน่อยครับ แต่พ่อค้าจะเห็นนะครับ จนกว่าไฟไฟสีส้มจะดับลงนะครับเราคนไปเรื่อยๆครับคนไปเรื่อยๆ ตอนนี้ยังไม่กรอบนะครับยังไม่กรอบนะเข้าขึ้นมาเหี่ยวแฟบไม่น่าขายนะครับไม่กรอบนะครับยังไม่กรอบนะ ทุกๆคนครับ วิธีทอดนะครับสำหรับทอดหม้อไฟฟ้านะครับ คนไปเรื่อยๆมันต้องใจเย็นนะครับทอดลูกชิ้นไส้กรอกถ้าอยากให้สวยอยากให้กรอบเหมือนพ่อค้าทอดก็ต้องใจเย็นนะครับใจเย็น ต้องดูตลอดเวลานะครับอยู่หน้าหม้อตลอดเวลานะครับอย่าปล่อยไว้นะครับ เพราะลูกชิ้นเราจะเกรียมข้างหนึ่งครับจะดำข้างหนึ่งนะครับ คนไปครับคนไปนี่ครับ เพราะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่แบบทอดแบบ ระยะเวลาสั้นนะครับ เพื่อใครที่เวลาน้อยครับในการทอดนะครับลูกค้าเร่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะเข้าแค่หนึ่งรอบนะครับเอาเข้าหนึ่งรอบครับ คือละเอียดเลยครับทำคลิปนี้คือทำให้ละเอียดเลยครับคลิปนี้ ก็ดูไป เรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ หรือใครหรือใครที่ใครที่ดูด้วยตาเปล่าดูได้เลยนะครับแต่สำหรับผมนะครับผมจะดูด้วยตาเปล่านะครับเพราะว่าผม ชำนาญแล้วครับประสบการณ์ก็จะมีเยอะครับในการทอดนะครับผมก็จะดูด้วยตาเปล่า
สยามนะเครื่องไป
โดยโดยโดยที่เราไม่ต้อง เอ่อ มาใช้ความการสัมผัสโดยไอ้นี้นะครับโดยตะแกรงนะครับผมจะดูด้วยตาเปล่าครับ เพราะว่าเนื้อลูกชิ้นบางทีเนื้อลูกชิ้นไม่เหมือนกันในแต่ละวันนะครับแต่ละวันเนื้อลูกชิ้นไม่เหมือนกันนะครับ เราอย่าให้มันสีคล้ำมากมันจะไม่น่าขายนะครับ อันนี้ก็เริ่มแข็งแล้วนะครับเริ่มแข็ง เริ่มแข็งเริ่มจะกรอบแล้วครับเริ่มแข็งแล้วนะครับแต่ยังเหี่ยวนะครับขึ้นมายังเหี่ยวยังแฟบนะครับ เรามา ดูครับดูไฟก็ยังไม่ดับนะครับไฟยังไม่ดับแต่ลูกชิ้นเรามัน เจออุณหภูมิแบบร้อนขึ้นเรื่อยๆปรับอุณหภูมิขึ้นเรื่อยๆครับ เราก็จะคนไปครับคนไป อีก พอประมาณเลยใช่ไหมครับได้ที่แล้วนะครับอันนี้คือได้ที่สำหรับผมนะครับสำหรับพ่อค้านะครับเอาแบบนี้นะครับใครที่ทอดขายได้สีอย่างนี้นะครับ หรือว่าใครไม่มีตะแกรงนะครับไม่มีตะแกรงคนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าสีลูกชิ้นจะเหมือนกรอบครับสัมผัสได้ด้วย สัมผัส สัมผัสได้ด้วย ตาเปล่าหรือว่าตะแกรงนะครับ เราใช้ตะแกรงเราก็หยิบตะแกรงมาเลยนะครับ ขึ้นมานะครับกดลงไปครับ กดลงไป เราจะใช้เวลาในการกดนะครับ ก็คือ สามถึงสี่ นาทีนะครับ อยู่ที่เนื้อลูกชิ้นนะครับ หรือว่าใคร ที่แบบทอดใหม่ๆนะครับ ถ้าไม่มีที่กดนะครับไม่มีตะแกรงเหมือนผมนะครับคนไปเรื่อยๆครับคนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปจนกว่า เราดูว่ามันกรอบแล้วครับดูด้วยตาเปล่ามันจะเป็นสีออกเกรียมๆครับเราก็ตักออกเลยนะครับตักออกเลยหรือว่าเราใช้ตะแกรงนี้ครับที่เราทอดนะครับ ตะแกรงที่เราทอดคนแล้วเรารู้สึกว่ามันกรอบตักออกเลยครับตักออกเลยนะครับ ไฟที่ใช้สูงสุดคือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับจะไม่ปรับขึ้นเกินหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับการทอดไส้กรอกแดงนะครับวิธีของพ่อค้าหน้าหวานพงลูกชิ้นปลา Channel ทอดนะครับ หรือว่าเราสังเกตนี้ได้นะครับถ้าเรากดถ้าใครมีตะแกรงกดเหมือนพ่อค้านะครับ ถ้าลูกชิ้น ที่อยู่ในหม้อครับเนี่ยน้ำมันมันเป็นฟองอย่างนี้ครับ ใช่ไหมครับเราก็สังเกตไปถ้าน้ำมันมันไม่มีฟองขึ้นมาแล้วนะครับไม่ขึ้นฟองอย่างนี้ครับตักออกได้เลยนะครับคือลูกชิ้นไม่เหี่ยวไม่แฟบกรอบแล้วครับ นี่ครับเราก็จะใช้เวลาในการกดนะครับ สามถึงสี่ นาทีนะครับ สามถึงสี่ นาที ก็จะให้ดูแบบ เต็มๆเลยนะครับเต็มๆเลยนะครับคลิปนี้จะได้ไม่ตัดไม่อะไรเลยครับ ทุกคนที่เข้ามาดูจะได้ทำเป็นนะครับจะได้ทอดเป็นนะครับ ไฟ ไฟก็ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วนะครับไฟสีส้มดับลงไปแล้วนะครับ แต่ความร้อนยังอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ถ้าลดลงเดี๋ยวหม้อเขาจะปรับอุณหภูมิเพิ่มเองนะครับ ก็ใจเย็นๆครับ ทอดลูกชิ้นปลาไส้กรอกต้องใจเย็นๆครับอยู่กับหม้อ ทอดอยู่กับน้ำมันต้องใจเย็นนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนครับระมัดระวังนะครับ การกดไม่ต้องกดลงไปลึกนะครับเอาให้น้ำมันท่วมไส้กรอกเราก็พอครับ เพราะว่าถ้ากดลงไปลึกมันจะไปโดนแผงวงจรนะครับแผงทำความร้อนครับ เดี๋ยวมันจะเป็นรอยครับ ลูกชิ้นนะเป็นรอยครับมันจะเป็นรอยไหม้ครับรอยดำ เราก็กดไป ก็ใช้จิตสัมผัสครับมือสัมผัสนี่แหละครับกดลงไป เนี่ยครับท่วมนิดนึงครับ นี่ครับน้ำมันก็ น้ำมันก็จะเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆนะครับใสขึ้นเรื่อยๆใสขึ้นเรื่อยๆครับ ก็ สามถึงสี่ นาทีครับ สามถึงสี่ นาทีนะครับ ครับ นี่ครับหลังจากสามนาที ผ่านไปนะครับผมกดแค่สามนาทีเองนะครับสามนาทีผ่านไปเรามาดูกันครับไส้กรอกเราจะ เป็นรูปร่างแบบไหนนะครับ เรามาดูได้เลยครับสีนี้ นี่ครับ เราต้องหยิบระวังนะครับใช้ที่คีบนะครับเหล็กคีบเลยหยิบลงออกเลยนะครับหยิบออกไป หยิบออกไปนะครับไม่เป็นไรครับตัวนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปแก้ปัญหาแกะออกครับ <laughs> คนไปครับคนไปสักสองรอบครับตักออกเลยครับ ตักออกครับเนี่ยมันจะได้สีอย่างนี้นะครับต้องให้ได้อย่างนี้ อันนี้กรอบนะครับกรอบ กรอบนุ่มข้างในครับ นี่ครับขึ้นจากน้ำมัน เราก็รอครับรอ มาดูได้เลยครับ มาดู มาดูความกรอบ นี่ครับ เราก็รอให้สะเด็ดน้ำมันแห้งนะครับเราทอดแบบนี้น้ำมันจะไม่ไม่ไม่ ไม่แฉะนะครับไม่แฉะ นี่ครับก็รอให้น้ำมันสะเด็ดน้ำมันครับนี่เขาจะเป็นอย่างนี้ครับ เนื้อที่กรอบจะเป็นเนื้ออย่างนี้นะครับนี่เนื้ออย่างนี้ครับเนื้อที่กรอบนะครับ เขย่าครับ นี่ครับ คือกรอบแล้วนะครับ โอเค ได้ที่ครับเราก็ เอาขึ้นไปเลยครับในตู้ครับ ไปอยู่ในตู้เขาก็จะสวยครับเห็นไหมครับนี่ อยู่ในตู้แล้วครับ นี่ไส้กรอก บานๆครับสีสันสวยงามน่าทานครับ กรอบนะครับกรอบนะครับนี่ ก็จะบานดูสีได้เลยครับสีได้เลย นี่จะเป็นวิธีทอดไส้กรอกแดงในตำนานนะครับ โดยใช้หม้อทอดไฟฟ้านะครับและขั้นตอนวิธีทอดนะครับระดับไฟใช้ทอดนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้พ่อค้าด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับขอบคุณครับ